นามัสเต คุณมีหัวใจไหม และคุณเคยตั้งคำถามไหมว่าหัวใจของคุณนั้น ทำหน้าที่อะไรได้บ้าง หรือหัวใจทำหน้าที่แค่สูบฉีดเลือดเท่านั้น ในหนังสือเจ็ดกฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จนะครับของดีพักโชปราเนี่ยเป็นปราชญ์ชาวอินเดียแล้วก็เป็นบุคคลที่ ได้รับการบันทึกให้เป็นหนึ่งร้อยบุคคลที่นิตยสารไทม์ ได้ ยอมรับเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ได้พูดถึงเรื่องกฎของจิตวิญญาณของความสำเร็จเอาไว้นะครับทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วก็มีการอ้างอิงจากคัมภีร์พระเวทแล้วมีบทตอนหนึ่งได้กล่าวถึงหัวใจว่า หัวใจนั้นเป็น ก้อน หรืออุปกรณ์อวัยวะที่เป็น อวัยวะที่ใช้สื่อสารกับ ระบบจักรวาลทางจิตวิญญาณนะครับหัวใจเป็นเครื่องมือที่มี รายละเอียดของจิตวิญญาณอยู่ในอวัยวะอยู่ในเนื้อเยื่ออยู่ในเซลล์ที่รับรู้ และเชื่อมโยงกับ จักรวาลโลกของการสร้างสรรค์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะใช้ประโยชน์นี้อย่างไรคือ เราสามารถที่จะเอาทางเลือกต่างๆของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอยากรู้การสงสัยในทางเลือกที่เราตัดสินใจว่า เราจะเลือกนั้น เป็นทางเลือกที่ถูกต้องไหมนะครับเขาบอกว่า ให้ถามเข้ามาที่หัวใจดวงนี้นะครับ แล้วก็รับรู้สัมผัสโดยการหลับตารู้สึกกันนะครับในทางเลือกหรือคำตอบที่เรา อยากจะรู้เนี่ยให้หัวใจเป็นคนตอบนะครับแล้วก็ สัมผัส ถึงความอบอุ่นถ้ามีความอบอุ่นอยู่ในตรงนี้นะครับก็หมายถึงทางเลือกนั้นเป็นทางเลือกที่ มีการคิดคำนวณแล้วเป็นทางเลือกที่ ปลอดภัยแล้วจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เรา สมหวังนะครับแต่ถ้าเกิดทางเลือกนั้นเนี่ย ไม่แสดงออกถึงความอบอุ่นใจนะก็เป็นทางเลือกที่ เป็นคำตอบแล้วว่ามันจะนำมาซึ่งความวุ่นวายนะครับในขณะที่บางคนเนี่ยในหนังสือเนี่ยกล่าวไว้ว่า สำหรับบางคนเนี่ย อาจจะแสดงออกที่ช่องท้อง ช่องท้องนะครับช่องท้อง หมายถึงว่าช่องท้องปั่นป่วนก็แปลว่าทางเลือกนั้นนำมาซึ่ง ทางเลือก ที่นำมาสู่ อุปสรรค หรือความยุ่งยากอันมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดช่องท้องแสดงไปด้วยความอบอุ่น สบายอกสบายใจหรือสบายตรงจุดนั้นเนี่ย มันอาจจะหมายถึงทางเลือกนั้นเป็นทางเลือกที่ อบอุ่นนะครับและเป็นทางเลือกที่เต็มไปด้วย การสอดคล้องที่ เหมาะสมกับการเลือก ที่จะนำมาสู่ ความเป็นไปได้ที่ ที่ดีนะครับในความหมายแบบนั้นนะครับก็จะบอกว่าในหนังสือเล่มนี้เขาก็ยืนยันว่า ร่างกายเรานั้น สามารถนำมาใช้ นะครับในการดำเนินชีวิตในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้และ ยังใช้เป็นเครื่องมือวัด นะครับ ที่เปรียบเสมือนอุปกรณ์ ที่เอามาใช้ในการเลือกต่างๆได้อีกเช่นเดียวกันเพราะว่าในระดับ ของเซลล์เนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแล้วก็ข้อมูลความรู้ความทรงจำเนี่ย มากกว่าที่ ความเชื่อบางศาสนาเนี่ยบอกอีกนะครับว่าร่างกายเรานั้นในแต่ละเซลล์เนี่ยก็เต็มไปด้วยข้อมูล ของจิตวิญญาณเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันรู้อนาคต มากกว่าที่เราคิด นะครับมันรู้อนาคตมากกว่าที่เราคิดนะครับและคำว่าอนาคตนี่มาจากไหนนะครับมันก็มาจากโลกภายในนะครับตัวตนภายในของเราจิตวิญญาณเราที่เป็นตัวตนภายในเนี่ย เราอยู่ในโลกของความฝัน นะคือไร้ร่างกายใช่ไหมครับ แต่ด้วยสติสัมปชัญญะของเราเนี่ย เรามักจะยึดตัวตนภายนอก นะครับที่เรารับรู้กับโลกภายนอกเนี่ยว่าเป็นตัวตนเป็นเรา นะครับแต่ความจริงก็คือมันจะมีตัวตนภายใน ที่เป็นเราที่รู้อนาคตและรู้อดีตนะครับเพราะว่าโลกแห่งความฝันหรือโลกที่เป็น โลกมิติทางควอนตัมเนี่ย นะหรือโลกทิพย์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับเป็นโลกที่อดีต กับปัจจุบันและอนาคตมีอยู่เป็นอยู่ รวมกันในปัจจุบันนี้เราจึงมีคำพูด ที่เป็นปรัชญารวมถึง ความเชื่อทางศาสนามักจะพูดว่า อำนาจที่แท้จริงอยู่ในปัจจุบันขณะ เพราะว่าใน กฎกติกาของโลกทางความฝันหรือโลก หลังความตายหรือโลกที่ เป็นตัวเราที่อยู่ภายในที่ไม่ใช่ร่างกายเนี่ยนะครับ มีอยู่เป็นอยู่เกิดขึ้นพร้อมกันและมันมีชาติภพอยู่ในนั้น อยู่ในเวลาเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น ปราชญ์ต่างๆจึงมักจะต้องพูดว่า อดีต และอนาคตมีอยู่เป็นอยู่พร้อมกัน เพียงแต่ว่าใน สภาวะที่เราอยู่ในร่างกายเนี่ยหรือเรามีร่างกายเนี่ยนะฮะ มันจึงต้องมีเครื่องพรางของเวลา นะครับเครื่องพังของเวลาเครื่องพังของระยะทาง นะครับมีเวลาก่อนและหลังใกล้หรือไกล เพื่อที่จะเกิดการสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่จับต้องได้ขึ้นมาแต่มันเป็นสภาวะชั่วคราวเพราะฉะนั้นเบื้องหลังของสิ่งที่สร้างรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสร่างกายเนี่ย นะมันจะเต็มไปด้วยข้อมูลแล้วก็พลังงานก็คือเป็นจิตวิญญาณนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรา ตระหนัก กับคำถามที่ว่าเราคือใคร เป็นการ ใช้ตัวคำถามนี้เป็นการ กระชากและหลอกจิตให้ออกมาคิดว่าเราเป็นร่างกายแค่นี้เป็นความคิดความรู้สึกแค่นี้จริงหรือ นะครับเพราะว่าความจริง ที่ความเป็นตัวตนเรานั้นยังมีอยู่อีกในสภาวะหนึ่งความฝันในขณะสภาวะความฝันเรารับรู้โดยที่ไม่มี ร่างกายถูกไหมครับ มันก็เป็นการรับรู้อย่างหนึ่งมันก็คือตัวตนเราอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย บทเรียนเรื่อง การใช้หัวใจในการถามคำถามเนี่ย มันก็เป็นการ เอ่อ เป็นความคิดอย่างหนึ่งที่เป็นการยอมรับว่า เราก็คือ มีทั้ง อวัยวะ ร่างกายนี้และยังมีเราที่อยู่เบื้องหลัง สิ่งนี้อยู่ ที่ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นเป็นเหตุผลที่เราจะต้องจดจำว่า เวลามันมีอยู่ในในตอนนี้ในตอนเอ่อกายเนื้อ ซึ่ง จำเป็นต้องมีเวลาระยะทางเพื่อจะเพื่อจะระบุได้ถึงความเป็นตัวตนไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยมันยังมีโลกที่มีพลังงาน และมีพลังอำนาจสูงมากในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆซึ่งมันอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่ปราชญ์ต่างๆและ ศาสนาต่างๆเนี่ยพยายามที่จะ ให้เราเนี่ย ปิดประสาทสัมผัสทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นกายเพื่อจะให้ไปสัมผัส อีกหนึ่งมิติซึ่งไร้ร่างกายซึ่งเป็นตัวเราอีกเช่นเดียวกันและตัวนี้แหละที่มีฤทธิ์และตัวนี้แหละที่มีอำนาจและตัวนี้เนี่ยแหละที่มีปาฏิหาริย์ไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่มีเหตุการณ์ที่แบบ เปลี่ยนโลกโลกโรคภัยไข้เจ็บหายหลังจากที่เข้าสู่สภาวะภวังค์ มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลาแต่ในขณะที่โรคนั้นโรคมะเร็งนั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการสั่งสม ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเกลียดโกรธคนนั้นจึงเกิดเป็นมะเร็งต่อมนั่นต่อมนี่เรื่องความรักอะไรแบบเนี้ยแต่ในขณะเดียวกันเมื่อ เข้าไปแก้ไขข้อมูลผ่านภวังค์ ข้อมูลที่เกลียดสะสมมาสามสิบปีแล้วเปลี่ยนความหมาย เปลี่ยนความเชื่อ เซลล์นั้นก็จะทำการรักษาได้ด้วยตัวเองเพราะว่าร่างกายของมนุษย์นั้นและรวมถึงสมองนั้นเป็นแหล่งรวม ฮอร์โมนและยารักษาโรคที่ แพงที่สุดเยอะที่สุด มากกว่าคลังยาบนโลกใบนี้คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ด็อกเตอร์โจดิสเพนซากล่าวเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองใช้ อุปกรณ์ร่างกายของเราให้เป็นประโยชน์สัมผัสว่าทางเลือกที่เรากำลังจะใช้เนี่ย มันสามารถสื่อกับตัวตนภายในได้ด้วยแต่มันต้องใช้ การสื่อสารผ่านการหลับตาและสัมผัสจากภายในที่ไม่ใช่ thinking ภายนอกนะครับ หวังว่าจะคงจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมาทุกอย่างช่วยเหลือกันหน่อยนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าถ้าไม่กดติดตามไว้เนื้อหาข้างหน้าพลาดอย่างยิ่งไปก่อนครับโหรถอดรหัสหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ